การสร้างเกมสักเกมนะฮะผมผู้พัฒนาเนี่ยก็พยายามสร้างสิ่งที่มันดีที่สุดให้กับคนเล่นนะฮะ ไม่ว่าเกมนั้นจะเป็นเกมที่พัฒนาโดยค่ายใหญ่ๆอย่าง Naughty Dog หรือว่า Ubisoft หรือว่าค่ายอื่นอีกเยอะแยะนะฮะ พวกเขาก็พยายามผลิตผลงานระดับโคตรพ่อโคตรแม่ออกมาให้เราได้เล่นกันนะครับ แล้วก็ได้เกมระดับอภิมหาสุดยอดที่เราต่างก็เคยได้สัมผัสมาแล้วนะฮะอย่าง Assassin's Creed หรือว่า The Last of Us และอีกมากมายเลยแหละ หลายๆคนก็คงจะรู้จักเกมพวกนี้มาเยอะนะครับ แต่รู้หรือเปล่าว่ายังมีค่ายเกมเล็กๆ ที่ได้สร้างผลงานที่เจ๋งๆออกมาอีกเยอะแยะ ถึงเกมของพวกเขานั้นจะไม่ได้สวยงามอลังการ และก็มีเนื้อหาสเกลของเกมที่เล็กกว่า แต่มันก็อัดแน่นไปด้วยคุณภาพที่ยอดเยี่ยมนะครับผม และวันนี้เราจะมาดูกันครับว่าเกมที่มันมีขนาดเล็กเนี่ยหรือว่าสเกลที่เล็กที่เราเรียกกันว่าเกมอินดี้เนี่ยมันจะมีเกมอะไรกันบ้าง ก่อนจะไปเริ่มนะฮะก็ต้องบอกก่อนว่านี่จะเป็นการแนะนำเกมบางเกมที่ผมเลือกมานะครับถ้าหากผมลืมพูดเกมไหนไปก็ขออภัยด้วยนะฮะผม แล้วก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปกันเลยนะฮะ เอาละถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยนะฮะ อันดับ สิบ Little Nightmare อีกหนึ่งเกมแนว puzzle ผจญภัยนะครับที่มีกราฟิกน่ารักผสมผสานกับความ dark สุดหลอน ที่บอกได้คำเดียวเลยว่า ออกแบบมาได้อย่างไร้ที่ติสุดๆ กับการผจญภัยของเด็กตัวน้อยที่จำเป็นจะต้องออกค้นหาความลับของสถานที่ที่ประหลาดแห่งหนึ่งนะฮะ เกมนี้จะไม่มีตัวอักษร หรือว่า dialogue บรรยายเนื้อเรื่องให้เรารู้เลย แต่ตัวเกมเนี่ยจะค่อยๆเล่าเรื่องราวออกมา โดยตรงผ่านการผจญภัยของตัวละคร ตัวเกมมีระบบการเล่นคล้ายๆกับเกม Limbo นะฮะ หรือว่า Inside ที่ต้องออกผจญภัยแล้วก็แก้ไข puzzle ไปเรื่อยๆ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยได้รับคำวิจารณ์ในแง่ที่ดีมากๆเลย และก็ขึ้นแท่นเกมอินดี้สุดระทึกนะครับที่หลายคนเนี่ยจะต้องยกนิ้วให้ ถึงความระทึกสยองขวัญสัมประสาทของมันภายในเกมนะครับ ใครที่ไม่เคยไปลองเล่นเกมนี้นะฮะ ก็ลองไปหามาเล่นดูนะครับ ของเขาเนี่ยดีจริงๆเลย อันดับ เก้า Rain World มันก็คือเกมอินดี้ผจญภัยนะฮะ ที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นตัวละครกึ่งทากและก็กึ่งแมว ที่จากครอบครัวโดยบังเอิญ เพราะว่าเหตุอุบัติเหตุครั้งใหญ่ ที่ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างจนพังพินาศนะฮะ ซึ่งตัวเรานะฮะจะต้องออกผจญภัยไปยังสถานที่สุดสิ้นหวังต่างๆ ภายในโลกแห่งนี้ เพื่อหาอาหาร หาที่พักอาศัย และเราเนี่ยก็ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้นะครับ เพื่อพบกับครอบครัวที่อาจจะมีโอกาสได้พบกันในอนาคตอีกก็ได้ โดยภายในโลกที่เราผจญภัยอยู่นี่นะฮะ ทุกอย่างล้วนไม่เป็นมิตรกับเราทั้งสิ้นเลย บอกได้คำเดียวนะฮะว่าเป็นอีกหนึ่งเกมผจญภัยที่ไม่ควรพลาด และให้บรรยากาศที่เข้าถึงผู้เล่นได้สุดๆ อย่างไม่น่าเชื่อเลย เราต้องมาเอาใจช่วยแมวตัวนี้นะฮะว่าจะเอาชีวิตรอดในเกมนี้ได้หรือเปล่า อันดับ แปด We Happy Few มันคือเกมแนวเอาชีวิตรอดจากผู้คนประหลาดในเมืองนะฮะที่ให้ความรู้สึกขนลุกได้อย่างสุดยอดเลย โดยภายในเมืองนะฮะทุกๆคนเนี่ยจะถูกควบคุม ภายใต้อำนาจแห่งยาเสพติด ที่บังคับให้ทุกคนเนี่ยมีความสุข และผู้เล่นนะฮะก็จะได้รับบทเป็นหนึ่งในคนที่รอดพ้นจากสถานที่เลวร้ายที่สุด และก็จำเป็นจะต้องออกล่าต้นเหตุเพื่อแก้ไขบ้านเมืองให้สงบสุขให้เร็วที่สุดนะฮะ ถึงจะมองเผินๆตัวเกมอาจจะดูแปลกๆนะฮะ แต่ว่าบอกได้คำเดียวเลยว่า dark มากๆเลย แล้วก็มีเนื้อเรื่องเชิงเสียดสีสังคมออกแบบได้อย่างสุดยอดมากๆเลยนะฮะ ยังไงก็ลองหาเกมนี้มาเล่นดูนะครับ จะให้ความรู้สึกกดดัน และหวาดระแวงแบบไม่เหมือนเกมไหนแน่นอนครับ อันดับ เจ็ด Night in the Woods แมวตัวหนึ่งนะครับมีชื่อว่ามีบรอสกี้ได้กลับบ้านเกิดพร้อมกับเตรียมเริ่มต้นชีวิตใหม่ ยังไม่มีจุดหมายปลายทางนะฮะ และพร้อมกลับมาสานสัมพันธ์กับเพื่อนในวัยเด็กที่เขาเคยจากไปนาน แต่ดูเหมือนว่าการกลับมาครั้งนี้นะครับทุกๆ อย่างในเมืองก็จะเปลี่ยนไป ผู้คนต่างๆ แล้วก็เพื่อนของเขานะฮะทำตัวแปลกๆ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย พร้อมบรรยากาศเมืองที่เปลี่ยนไปเข้าสู่ความมืดครึ้มแล้วก็อึมครึม ภาพใบไม้ร่วงที่ดูเหงาทุกครั้ง และก็สายลมที่เย็นกว่าปกติและก็แปลกประหลาด ผู้เล่นจะได้ไขปริศนาของเหตุการณ์ประหลาดครั้งนี้ และก็จะได้ออกสำรวจความเป็นมาเป็นไปของเหตุการณ์นี้ ซึ่งภายในเกมนะฮะสามารถออกแบบเรื่องราว และก็ระบบการเล่นออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมเลย มันจะให้ความรู้สึกที่ยอดเยี่ยม ตัวเกมเนี่ยได้รับคำวิจารณ์ในแง่บวกมหาศาลด้วยนะฮะ เพราะงั้นนะฮะนี่ก็เป็นเหตุผลเพียงพอแล้วที่เราจะไปหาเกมนี้มาลองเล่นสักครั้งนะฮะ จะบอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเลย อันดับที่ หก Cuphead เป็นหนึ่งเกมผจญภัยอินดี้ที่ไม่ควรพลาดนะครับ โดยกราฟิกแบบการ์ตูนฝรั่งสมัยก่อน ผสมผสานกับความเป็นเกมได้อย่างยอดเยี่ยม คือเนียนมากๆอ่ะ เหมือนกับกำลังนั่งดูการ์ตูนผจญภัยสนุกๆสมัยก่อนเลยทีเดียว เราจะได้รับบทเป็นเจ้าหนูถ้วยที่ต้องออกผจญภัยไปยังสถานที่ต่างๆ ที่จะต้องพบเจอกับศัตรูหน้าตาแปลกๆมากมาย โดยกราฟิกที่ออกแบบมาได้อย่างไม่เหมือนใครทำให้ตัวเกมมีความน่าเล่นมากขึ้นนะฮะ เกมที่มีระบบแบบคลาสสิกดั้งเดิม ในรูปแบบเดินยิงสุดมัน เหมือนกับ Contra แต่กราฟิกเป็นแบบการ์ตูนดิสนีย์ แถมยังใช้รูปแบบการเคลื่อนไหวแบบดั้งเดิม ในการเล่นเนี่ยเราสามารถเล่นคนเดียวได้ หรือว่าจะเล่นกับเพื่อนก็ได้นะฮะ Cuphead นะครับผมนะ เป็นคำตอบสำหรับแฟนๆยุคเก่าเลย ที่ต้องการจะรื้อฟื้นความทรงจำดีๆเกี่ยวกับเกมแอคชั่นมันๆครับ อันดับที่ ห้า Celeste เรื่องราวของเกมนี้นะครับง่ายๆเลยก็คือ มีสาวน้อยคนหนึ่งนะครับชื่อว่าเมเดลิน ที่ต้องการจะพิชิตยอดเขาที่มีชื่อว่า Celeste นั่นเองนะครับ ส่วน gameplay นะครับจะเป็นเกมแนวแพลตฟอร์มตะลุยด่านด้านข้าง ที่มีการเล่นที่ smooth และก็ลื่นไหลมากๆเลย และมันก็เป็นเกมที่มีความโหด ชนิดที่ว่าเหมือนกับ Dark Souls เลยแหละ เราเนี่ยจะตายเป็นร้อยๆพันๆหมื่นๆรอบเลยแหละ จุดเด่นจริงๆของเกมนั้นนะฮะอยู่ที่การก้าวข้ามผ่านปัญหาทางจิตใจ และก็พบเจอกับตัวละครและก็อุปสรรคต่างๆ ตลอดเส้นทาง ซึ่งเป็นเรื่องที่เล่าควบคู่ไปกับการผจญภัยของเมเดลิน ก็คงจะพอบอกเป็นนัยๆนะครับผมว่าคุณภาพเกมเนี่ยระดับไหน ถึงสามารถเข้าชิงเคียงข้างเกมใหญ่อย่าง God of War หรือว่า Red Dead Redemption สอง ได้ อันดับที่ สี่ Undertale มันคือเกมแอคชั่น อาร์ พี จี สุดคลาสสิก ที่เราจะตื่นขึ้นมาในโลกลึกลับแห่งหนึ่งนะครับ และเริ่มเดินทางด้วยความหวังว่าจะสามารถกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงได้ ตัวเกมนั้นมีรูปร่างที่เราคุ้นเคยกันดี เนื้อเรื่องของเกมก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลย Undertale เนี่ยสร้างชื่อ ด้วยเทคนิคการเล่าเรื่องที่ผิดแปลกไปจากเกมอื่นรวมไปถึงรูปแบบการต่อสู้ที่แตกต่างและก็โดดเด่นออกมาจากเกมอื่นนะฮะ ในแนวเดียวกันอย่างชัดเจนเลย อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันทำออกมาได้ดีมากๆเลย และก็ฉลาดจนเราเนี่ยเดาเกมไม่ถูก และทำให้เราดูเป็นนายโง่ไปเลย ระบบการต่อสู้แบบ puzzle เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าการต่อสู้แบบเดิมๆ ความหลากหลายในด้านต่างๆ การสานสัมพันธ์กับศัตรู มันคือวิธีแก้ปัญหาที่มากกว่าเกมแอคชั่น อาร์ พี จี ทั่วๆไป ทำให้เป็นหนึ่งในเกมที่โคตรเจ๋งและก็ไม่ควรพลาดเลยครับ อันดับที่ สาม To the Moon To the Moon นะฮะก็คือเกมแนว อาร์ พี จี สุดคลาสสิกแบบ Pixel Graphic มีจุดเด่นนะฮะก็คือเนื้อเรื่องที่โดดเด่นว่าด้วยเรื่องของดรเอวาโรชาลิน และก็ดรเนวัตผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการความฝันของบริษัทซิกมูนคอฟผู้มีหน้าที่ทำความฝันสุดท้ายของชีวิตก่อนตาย ที่ลูกค้าเนี่ยได้จ้างไว้เป็นจริงนะฮะ และต่อมาก็ได้มีโทรศัพท์แจ้งว่ามีลูกค้ารายหนึ่งของพวกเขากำลังอยู่ในอาการโคม่า และก็กำลังใกล้จะตาย และเรื่องราวนะครับก็เริ่มขึ้นหลังจากนั้นครับ gameplay นะฮะก็ไม่มีอะไรมากเลย เป็นทางตรง มี puzzle ให้เราแก้นิดหน่อยเพื่อแก้เบื่อ แถมก็สอดแทรกมุกตลกกับท่าทีตลกๆของดรเนวัตเพื่อผ่อนคลายความเครียดได้ดีเลยทีเดียวครับ To the Moon นะครับเป็นเกมที่นำเสนอกลวิธีการเล่าเรื่องที่แยบยลมากๆเลย เพราะมีเงื่อนงำให้ผู้เล่นรู้สึกสงสัย และก็ต้องค้นหาคำตอบอยู่ตลอดเวลา และก็ให้ผู้เล่นรู้สึกผูกพันกับตัวละครนั้นๆนะฮะ โดยไม่รู้ตัวจนนำไปสู่บทสรุปสุดท้ายที่หักมุมมากๆ จนดราม่าน้ำตาคลอกันเลย บวกกับซาวด์แทร็กสุดไพเราะ ไม่แน่นะครับว่าคนที่ชอบเกมกราฟิกแรงๆ ถ้าเล่นเกมนี้เข้าไปเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนความคิดนะฮะ แล้วก็อาจจะชอบเล่นเกมที่เสพเนื้อเรื่องแทนก็ได้ อันดับที่ สอง Into the Beast Into the Beast นะฮะ เป็นเกมที่ว่าด้วยเรื่องราวของเหล่ามนุษย์ต่างดาว ที่บุกมาจากใต้พิภพ เรานะครับในฐานะหน่วยปกป้องโลก มีหน้าที่ต้องขับหุ่นยนต์เข้าต่อกรกับพวกมันนะฮะ ถึงกราฟิกและก็เนื้อเรื่องของตัวเกมจะไม่ได้โดดเด่นอะไร แต่ระบบการเล่นของตัวเกมนั้นทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆเลย โดยเฉพาะการต่อสู้แบบ turn-based ภายใต้สมรภูมิรบขนาดเล็ก เกมอินดี้แนววางแผนที่เราควบคุมกองกำลังหุ่นยนต์ต่อสู้กับสัตว์ประหลาด ถึงตัวเกมนะฮะจะเป็นเกมแนววางแผนก็จริง แต่ว่าเกมนี้ก็เข้าใจได้ง่าย เกมก็ไม่ได้ยาวยืดเยื้อ สู้กันในแผนที่ขนาดเล็กแปดคูณแปดเท่านั้นเองนะฮะ จุดเด่นของเกมนี้นะฮะก็คือการอ่านเกม แล้วก็การเดาสิ่งที่จะเกิดขึ้นในตาต่อไป เพื่อจะวางแผนการต่อสู้ให้ดีที่สุด กราฟิกเป็นแนว pixel art ถ้าใครที่ยังไม่เคยลองเล่นเกมนี้ก็ลองไปหามาดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ยอดเยี่ยมเลยก็ว่าได้ อันดับที่ หนึ่ง Phantom Doctrine เกม Phantom Doctrine นะฮะเป็นเกมแนว อาร์ พี จี Turn Based ที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก เอ็กซ์คอม ที่โฟกัสเรื่องราวในสมัยสงครามเย็น โดยผู้เล่นจะได้รับบทเป็นผู้นำองค์กรลับที่มีชื่อว่า The Cabal เรื่องราวเกิดขึ้นในสงครามเย็น ซึ่งจุดเด่นนะฮะแตกต่างออกไปจากประวัติศาสตร์ก็คือรัสเซียเนี่ยแต่ไม่ใช่ผู้ร้าย แต่กลายเป็นกลุ่มที่มีชื่อว่า The Beholder Initiative แทนนะฮะ เรานะฮะจะได้รับบทในการหยุดแผนการร้ายขององค์กรที่มีเป้าหมายจะครองโลกให้ได้ ตัวเกมมีการเล่นที่หลากหลาย เป็นมากกว่า อาร์ พี จี ทั่วๆไป ทั้งการลอบสังหาร การเพิ่มความสามารถของฐานทัพ การวิจัยเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้งาน หรือแม้แต่ล่อลวงศัตรูมาล้างสมอง บอกเลยครับผมว่าครบถ้วนมากๆเลย ถ้าใครที่ชอบเกมแนวนี้นะฮะก็ลองไปหามาเล่นดูนะครับ ผมว่าหลายคนเนี่ยจะต้องถูกใจอย่างแน่นอนเลย ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะกับเกมที่ผมได้แนะนำมานะครับทั้งหมดก็คือเกมอินดี้ทั้งหมดเลยนะครับ มีทั้งเกมที่เข้าครองชิงรางวัลใหญ่ๆมานะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เกมที่ยอดเยี่ยมที่เราเคยได้เล่น แล้วก็ได้เคยสัมผัสมา หรือบางเกมหลายคนก็อาจจะไม่เคยเล่นก็ได้นะฮะแต่เกมที่ผมแนะนำมาทั้งหมดเนี่ยมีแต่เกมที่ยอดเยี่ยมทั้งนั้นเลยนะครับ ยังไงก็ลองไปหาเกมเหล่านี้มาเล่นดูนะครับ รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม และถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะ เพื่อให้ช่องของพวกเราเนี่ยเติบโตกันต่อไปนะฮะ และจะพยายามผลิตผลงานที่ดีที่สุดออกมาให้ผู้ชมได้สัมผัสและก็ได้รับชมรับฟังกันนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันในวิดีโอตัวต่อไปครับ